คลิปนี้พี่จะมาสอนวิธีการทำผลนกอินทรีตื่นนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยเราจะต้องไปรับ quest ที่ เอ็น พี ซี ก่อนนะครับ โดย quest ของผลนกอินทรีจะมีทั้งหมด สาม quest นั่นก็คือ quest ที่ หนึ่ง ให้กดสกิล F ของผลนกบินขึ้นไปบนฟ้า ซึ่งเปอร์เซ็นต์จะค่อยๆเพิ่มขึ้น เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เรากลับไปคุยที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิม และกด craft โดยใช้วัตถุดิบตามภาพเลยครับ ต่อไป quest ที่ สอง ให้เราไปตีมอนตัวไหนก็ได้ โดยต้องกดใช้สกิล F ก่อน แล้วค่อยทำการใช้ผลนกตีมอน เปอร์เซ็นต์ถึงจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราไม่กดสกิล F ก่อน แล้วใช้ผลนกตีมอนโดยตรง เปอร์เซ็นต์ quest มันจะไม่ขึ้นนะครับ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กลับไป craft โดยใช้วัตถุดิบตามภาพเลยครับ quest สุดท้าย quest ที่ สาม นะครับ ให้เราทำการตีมอนหรือผู้เล่นทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว โดยการคลิกค้าง เพื่อทำการชาร์จก่อนที่จะปิด damage สุดท้าย ก็คือห้ามใช้สกิลอื่นๆ เพื่อฆ่ามอนครับ ไม่งั้นเปอร์เซ็นต์ quest จะไม่ขึ้น เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์กลับไป craft เหมือนเดิมครับ โดยใช้วัตถุดิบตามภาพเลยครับ และหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามให้พี่กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คามุย